ต้องตามกันต่อเช่นเดียวกันคุณผู้ชมเพราะมันเป็นประเด็นดราม่าในโลกออนไลน์นะคะจากเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านที่เขาโพสต์ภาพที่หาดปานาเระอำเภอปานาเระจังหวัดปัตตานี อีแค่รูปปั้นสัตว์ทะเลธรรมดาทำไมมันแพงกันได้ขนาดนี้ห้าตัวทั้งหมดปาไปเกือบสี่ล้านแปด
อืม
ตัวเดียวเนี่ยเก้าแสนกว่า ห้าตัวก็
ปูเนี่ยเหรอ
มีทั้งปูมีทั้งม้าน้ำกุ้งและปลาหมึกรวมทั้ง
อ่า
ปลากระโทงด้วย
โอ้
อ๋อ
ตอนนั้นที่พังงานั่นปูตัวละสามแสนห้าว่าแพงแล้วนะ
อ่า
ครับ
อันนี้
อันนี้ปานาเละ
อันนี้ปูตัวละเกือบล้าน
อ่า
ใช่ค่ะนะคะ
ทำจากอะไรแร่อะไร
<chuckles>
ไวเบรเนียม
เขาดูแวบๆเนี่ยเขาว่ามันเป็นซีเมนต์หรือเปล่าหรืออะไร
แร่ซีเมนต์
เออ
ทำจาก <laughs> มันเป็นปูนซีเมนต์ไหม
เขาบอกว่าเนี่ย
เออ
เออ
เดี๋ยวตอนหลังเนี่ยมีมี
มีคำชี้แจง
นายช่างที่ทำเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยมันไม่ใช่ซีเมนต์
ใช่ค่ะ
มันเป็น เนื้ออลอยเคลือบทองเหลืองเหลวซิกไนท์
ไม่มีสนิม
โอ้โห
ทนน้ำเค็มได้
อ่
เออ
อ่าอยู่ริมทะเลเนี่ยไม่ไม่เป็นสนิม
า อ่าอ่า
มันมันต้องขนาดนั้นเลยหรือหลายคนก็ตั้งคำถามแบบนี้นะ
อ่า
เออเออ
คะ อ่ารวมถึงปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านเนี่ยค่ะที่เขาโพสต์ลงไปนะคะบอกก็โอ้โหพอคนพอโพสต์เข้าไปก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์ในสื่อโซเชียลเป็นจำนวนมากแล้วก็แชร์ต่อๆๆกันไปแล้วหลายคนก็ตั้งคำถามเหมือนที่จะตั้งนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะว่าเอ๊ะมันจำเป็นด้วยเหรอมันเป็นการใช้งบประมาณที่เกินกว่าเหตุไปหรือเปล่าผู้สื่อข่าวลงตามกันต่อนะคะลงไปที่หาดปานาเระค่ะก็ไปดูซิมันอยู่จุดตรงไหนนะคะรูปปั้นสัตว์ทะเลเนี่ยอยู่บริเวณริมหาดเลยค่ะสามตัวตั้งโชว์อยู่ใกล้กับวงเวียนหน้าหาดปานาเระมีม้าน้ำกุ้งแล้วก็ปูส่วนปลากระทงกับหมึกอีกสองตัวเนี่ยอยู่ตรงบริเวณฝั่งขวาห่างออกไปไม่ไกลเขามีเชือกขึงไว้ห้ามเข้าใกล้เพราะว่าที่ตรงนี้ที่ผ่านมาปปช.เขาเคยเข้าไปตรวจสอบแล้วนะคะเรื่องของการใช้งบประมาณอะไรต่างๆรวมถึงนายกเทศมนตรีตำบลปานาเระเนี่ยนะคะให้ข้อมูลบอกว่ารูปปั้นสัตว์ทั้งห้าตัวเนี่ยใช้งบประมาณตั้งแต่ปีหกสองก่อนที่ทางท่านนายกจะเข้ามารับตำแหน่ง
อืม อ๋อ
นะคะแล้วปปช.เขาเคยเข้ามาตรวจสอบแล้วตั้งสองครั้งสองคราเกือบจะสองปีละแต่เรื่องมันเงียบไป
ครับ อืม
ก็งงอยู่เหมือนกันทำไมอยู่ดีๆมันเป็นกระแสขึ้นมาอ่ะฟังหน่อยนะคะการชี้แจงจากนายกเทศมนตรี
ทางปปชก็มาสอบสองครั้ง สอบมาแล้วมาดูสองครั้งเกือบสองปีแล้วนี่ นะนึกว่าเงียบแล้วก็ไม่เป็นไร ทุกกรรมการที่ว่า เปิดซองหรือว่าราคากลางทุกงานก็สอบไปแล้ว คงไม่มีปัญหาเราชี้แจงได้ทาง ลูกน้องชี้แจงได้ไม่มีปัญหา ในฐานะผมเป็นนายกไงก็ผมเข้ามาก็นายกคนใหม่สองปีแล้วนี่นะยังไม่รู้เรื่องนี้ไงเรื่องละเอียดต่างๆก็ช่างก็รู้ดี
ไปถามช่างเอาท่านบอก
คือนายกเนี่ยเพิ่งจะมารับตำแหน่งก่อนหน้านี้ ในยุคที่มีการสร้างไอ้ห้าตัวเนี่ยมันเป็นยุคของนายกคนเก่าเพราะฉะนั้นนายกท่านนี้เนี่ยรายละเอียดจะรู้ไม่เยอะ
ค่ะ อา
แต่ว่าคนที่รู้เยอะเนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ที่นี่แหละในเทศมนตรีเนี่ย
ที่รับเรื่องมาตั้งแต่ปีงบประมาณปี
อ่า
หกสอง อนุมัติก่อสร้างปี หกสาม อะนะคะคุณผู้ชม
คือเขาก็อธิบายนะคุณเจม
ค่ะ
มีสองคนเมื่อวานนี้ชื่อว่าสุวัฒน์ทองประสิทธิ์เป็นเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญการและนายอรุณศรีสุวรรณผู้ช่วยในช่างโยธา บอกว่าเนี่ย คือไอ้ขั้นตอนการสร้างไอ้สัตว์ทะเลห้าตัวเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นงานเฉพาะ ทำใหม่ทุกขั้นตอนตั้งแต่เขียนแบบออกแบบแกะโฟมหล่อขี้ผึ้งทำต้นแบบรวมไปถึงงานหลอมทองเหลือง งบประมาณทั้งหมดเนี่ย สี่ล้านแปดแสนหกหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะฮะในมุมมองของผมเนี่ยมองว่าสมควรแล้วเพราะ
อื ม มาตั้งห้าตัวน่ะท่านบอก
เเพราะมันเป็นงานเขาเรียกว่าต้องสร้างใหม่ทุกขั้นตอน
คือว่า สี่แสนห้า ประมาณ ประมาณ เออ ขออภัย สี่ล้านห้าเนี่ยนะคะ
ครับ
มันคือตัวเลขตัวนี้ แต่ว่ามันรวม แวต อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไง อีกสามแสน
ใช่
กว่าบาท มันก็รวมเป็นสี่
อ่า
สี่ล้านแปด
อ่า
อืม
ทางช่างบอกว่าเนี่ยปกติช่างทั่วไปไม่สามารถทำได้อ่าส่วนการอนุมัติการสร้างไม่ใช่แค่เทศบาลเป็นคนอนุมัติต้องส่งให้อำเภอกับจังหวัดด้วยเพราะต้องมีการตรวจสอบอย่างครบถ้วน ไอ้ข่าวที่บอกทำจากซีเมนต์ทำจากคอนกรีตไม่จริง
ใช่ไหมอืม
ของจริงเนี่ยเนื้อเอาลอยเคลือบทองเหลืองเหลวซิกไนท์
มันคืออะไรอะ
ไม่รู้ว่าเขาบอกมันทนน้ำเค็มเนี่ยลักษณะแบบเนี้ย
คือมันไปอยู่ตรงหาด น้ำขึ้นน้ำลงอา
อ่า สนิมไม่ขึ้น
ค่ะ
และเขาบอกว่าเนี่ยมันคุ้มตรงไหนรู้ป่ะ
ค่ะ
หลังจากที่มีการทำลูกปั้นห้าตัวนี้ คือก่อนหน้านี้เนี่ยคนมาเที่ยวไม่เยอะ พอมีรูปปั้นห้าตัวปุ๊บกลายเป็นจุดเช็คอิน
อ๋อ เขาก็มาถ่ายรูปสร้างเงินสะพัดเข้าพื้นที่
อ๋อ เหรอ
มีนักท่องเที่ยวมาวันหนึ่งเนี่ยกว่าพันคน
อ
โอ้โฮ
เพื่อมาถ่ายรูปกับไอ้ห้าตัวที่
า
คือก็มองว่าเหมาะสมดีทุกอย่างอะ
ว่าเนี่ย
ว่าอย่างงั้น
เดี๋ยวลองฟังหน่อย
ก็ถ้าเราคิดว่าสมควรผมว่าสมควรนะครับ เพราะราคามันมันมันเป็นงานเฉพาะ
อืม
ซึ่งซึ่งคนช่างปกติก็ทำไม่ได้หรอกครับ
อ่าที่ในการ
นะมันหลายขั้นตอน
ในการจัดสร้างเนี่ยเราหาอ่าช่างหรือว่าหาร้านเนี่ยลำบากหรือว่ายากไหมฮะ
ครับ ก็กู้เทียบสามล้านทำตามระเบียบถูกต้องทั้งหมดอะครับ
ทั้งหมด
ก็คือให้ตั้งสามร้านมาช่วยกันทำ
กู้เทียบ ถูกต้องครับ
ก่อนจะเสนอโครงการอะไรก็ผ่านอนุมัติมาเรียบร้อยแล้วเลย
ครับ
ถูกต้องครับ
ครับ
แล้วแล้วไม่ใช่ทางเทศบาลอนุมัติที่เดียวนะต้องส่งจังหวัด
ต้องผ่านอำเภออำเภอไปจังหวัดจังหวัดแล้วก็ตรวจสอบตรวจสอบแล้วก็ส่งไปกรม
ผ่านจังหวัดอีก เพราะเป็นงบ เงินอุดหนุนนะครับเงินอุดหนุนนะครับก็ขอ
อืมก็คือว่าจากที่อ่าเป็นข่าวมาส่วนใหญ่เขาจะมองว่าเป็นคอนกรีตนี้แต่ตกลงแล้วเป็น
เอาไม่ใช่
เป็น
ทองเป็น
ไม่ใช่
ทองเหลืองครับ
ทองเหลือง
ครับ
อันนี้เป็นเรือทองเหลือง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่คอนกรีตนะคะ
ครับ
สุดท้ายบริสุทธิ์ใจทุกขั้นตอน พร้อมรับการตรวจสอบนะคะ แล้วก็ทางนายกเทศมนตรีเพิ่งมารับตำแหน่งอย่าไปอย่าไปถามท่านเลยท่านไม่รู้นะคะ
อ่า
ก็บอกแบบนี้
<laughs> เออ นี่นะครับ
ค่ะ
อ่ะก็ให้ปปช.เขาตรวจต่อไป
ใช่ ก็
ค่ะ
ว่าตกลงมันคุ้มหรือเปล่า
ตรวจมาสองปีแล้ว ค่ะ
คุ้มไหมเออนี่นะ
คุณผู้ชมล่ะคะคิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไร ส่งข้อความมาพูดคุยกัน
ครับ